ที่ดูแลช่วยของงานกสทช.อีกครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งของลูกหลานของคนจังหวัดชัยนาทนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นคนที่สนับสนุนเครือข่ายจากจังหวัดชัยนาทมาโดยตลอดนะครับลำดับแรกผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านผอ.ผอ.ตรีผอ.ดร.ตรีบุญเจือนะครับผม ครับผม แล้วก็ท่านต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นผอ.ที่ดูแลเราอย่างใกล้ชิดนะครับผอ.ราตรีจุนคลีดีนะครับผม ครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักวิจัยประจำโครงการเป็นที่ปรึกษาของโครงการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฐานะวัฒนาสุขวงศ์นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์แอร์เนาะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางผู้บริหารและก็ผู้ที่รับผิดชอบโครงการหน้าที่ให้กับทางแกนนำของจังหวัดชัยนาทนะครับก็จะมีทางคุณขวัญชัยแตงทองนะครับประธานศูนย์นะครับแล้วก็คุณจวนสวัสดีนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะ
พบปะกับท่านมา สองครั้ง สองครับมาปรึกษากันเดี๋ยวเขานะครับจดหนักหน่อยแล้วก็มาภารกิจการจัดเขาก็บ้านๆนะครับเชิญพอตีมาก็ชื่นใจแล้วนะครับนะครับชื่นใจแล้ว นะครับภารกิจจัดกิจกรรมเอาละมาประเด็นนี้เพราะตอนแรกผมพูดไปแล้วว่า เอาสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับอยากให้ท่าน นักเรียนนะครับศึกษาการเกษตรมาช่วยสอนครับ
ถ้าผมไม่ได้เป็น เจ้าหน้าที่สำนักงานกสทช.ผมก็เป็นคนบริโภคสื่อคนหนึ่งเหมือนกันผมก็โดนหลอกเหมือนกันผมก็ได้รับข้อมูลข่าวสารที่มันบิดเบือนที่มัน ที่มันอาจจะต้องระมัดระวังเหมือนกันอะไรประมาณนี้ต้อง พอรับสื่อแล้วก็อาจจะต้องแบบเรียนรู้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับว่าเออคนที่เป็นทุกคนนะก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านรูปแบบต่างๆได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไม่
ทีมกสทช.อาจจะมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถซักถามในทีมได้เนาะอย่างเช่นกิจกรรมนี้จะทำอะไรยังไงก็แอบกระซิบผมมาแล้วผมก็ว่าเดี๋ยวถามในที่ประชุมเลยถ้าเกิดว่าเราถาม
ไม่ไม่ไม่ถูกต้องเลยไม่ควรแล้วก็มาไก่กองก็มาไก่กองกันกองเสร็จแล้วก็จะส่งทีมเลขาประชุมกันหารือเรียบร้อยน่าจะใช่ได้ใช่แล้วก็ถึงจะส่งไปครับ
ล่าสุดเมื่อสักต้นเดือนเนี่ย ที่ตำบลวังไก่เถื่อน มีเคสแบบที่เมื่อกี้ที่ผอ.บอกครับว่าแท็กซี่ที่
ก็คุยคุยหลายโรงเรียนอยู่ครับแต่ก็พยายามจะค่อยๆกล่อม
คุณหมอพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่ได้ไปเข้าคาบเกี่ยวกับงานวิทยุโทรทัศน์จะช่วยค่อนข้างได้มากเลย เพราะว่าความจริงถ้าเป็นถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรรับงานตามหน้าที่อ่ะฉันเฝ้าระวังแค่สื่อวิทยุโทรทัศน์มันก็จะจบแค่นี้อะไรเงี้ย
คาดหวังว่าเวลาเราคุยกันเสร็จแล้วเราก็แบบพูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อไปแล้วทักษะดิจิตอลต่างๆครับแล้วพอเสร็จแล้วมี
ก็ถ้าเราไม่เจอเราก็เขียนรายงาน ใช่ว่าได้เข้าไปนะคะทดลอง
เนี่ยก็จะใช้ระบบการคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังในในในเขตนั้นๆ ประมาณนี้นะคะ
ก็เห็นถึงความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้บริโภคของชัยนาทนะครับ ก็จริงๆแล้วนอกจากศูนย์ก็จะมีเรื่องของการเฝ้าระวังจริงๆ แล้วก็มีเรื่องของการจัดกิจกรรมด้วย ก็เป็นสามรูปแบบที่เครือข่ายจะได้ดำเนินการนะครับ แล้วก็ความเข้มแข็งของศูนย์เนี่ยก็จะเกิดการประสานงานแล้วก็ทำงานร่วมครับ ก็ถือว่าทำให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการที่ผู้บริโภคจะได้เรียนรู้รู้เท่าทันสื่อ แล้วก็ได้ทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังจริงๆครับ
ในส่วนของผู้บริโภคสื่อเนี่ยก็สามารถที่จะมาประสานงานกับทางเฝ้าฟังเพื่อส่งต่อไปให้กสทช.ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็ทำโครงการร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันดีกว่าครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าประชาชนผู้บริโภคครับ เมื่อพบเจอ เนื้อหาที่ส่งผ่านทางวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ เคเบิลทีวี ทีวีดาวเทียมอะไรต่างๆนานานะครับ ที่เป็นผู้รับใบอนุญาตจากกสทช.แล้วเป็นเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม หรือว่าเป็นเรื่องของการกระทำที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคครับ ก็สามารถที่จะร้องเรียนที่กสทช.โดยตรงก็ได้ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หรือว่าจะมาคุยแล้วก็ปรึกษากับที่ศูนย์ศูนย์ประสานงานการเฝ้าระวังก็ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลก่อน แล้วก็กรองข้อมูลในบางส่วน แล้วก็ส่งผ่านไปที่กสทช.ได้เหมือนกันครับ